สวัสดีนะครับ สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับ นักศึกษารัฐประศาสนศาสตร์ ที่เรียนวิชาการวางแผนการวิเคราะห์ และบริหารโครงการ เนื้อหานี้เป็นเนื้อหาบทที่ สิบ กฎหมายสำหรับนักวางแผน นักวิเคราะห์และบริหารโครงการนะครับ ที่นักศึกษารปศเราเนี่ยจำเป็นต้องรู้ครับ เนื่องจากว่าเนื้อหาบทนี้เกี่ยวข้องกับ ข้อกฎหมายนะครับ โดยเฉพาะ กฎหมายของรัฐไทยหรือประเทศไทยเราเกี่ยวกับการบริหารจัดการภาครัฐนะครับ เพราะว่าการวางแผนเนี่ย มันจำเป็นต้องรู้เรื่อง ของกฎหมายเพราะมันไปเกี่ยวข้องกับกฎหมายเกี่ยวกับ งบประมาณนะครับ การจัดซื้อจัดจ้างนะครับ หรือกฎหมายเกี่ยวกับวัสดุตั้งแต่ระดับ ประเทศนะครับ ระดับหน่วยงานไปจนถึงระดับท้องถิ่น นะครับ ในบทนี้ก็เป็น เนื้อหาเกี่ยวกับกฎหมายเบื้องต้นนะครับ เพื่อให้ นักศึกษาที่เรียนวิชาการวางแผนการวิเคราะห์และบริหารโครงการเนี่ยได้รู้นะครับ มีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนนะครับ โดยมีเนื้อหาเนื้อหาหลักๆดังนี้นะครับ สิบจุดหนึ่ง เนี่ยความหมายลักษณะโครงร่างและความสำคัญของกฎหมาย นะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยนะครับได้รับอิทธิพลปรัชญากฎหมายฝ่ายบ้านเมืองมาตั้งแต่อดีต นะครับจะเห็นว่านักกฎหมายไทยที่มีชื่อเสียงหลายท่านนะครับ ให้ความหมายของกฎหมายโดยโดยยึดหลักปรัชญาของกฎหมายฝ่ายบ้านเมือง กฎหมายฝ่ายบ้านเมืองคือ กฎหมายคือที่ที่นิยามความหมายนะครับว่ากฎหมายคือคำสั่งของรัฐาธิปัตย์นะครับ คือ ความเป็นรัฐนะครับสูงสุดนะครับ มาตั้งแต่ ตั้งแต่ นานมาแล้วนะครับ ถ้าดูตามเอกสารที่ ได้บรรยายไว้นะครับ ดังเช่นบิดากฎหมายไทย พระเจ้าบรมวงศ์เธอองค์เจ้ารพี พัฒนศักดิ์นะครับ กรมหลวงราชบุรีดิเรกนะครับ พระองค์ก็ได้ทรงไปศึกษากฎหมายจากประเทศอังกฤษนะครับ และได้นำเอาหลักกฎหมายอังกฤษมาใช้สอนในโรงเรียนกฎหมาย นะครับ ซึ่งพระองค์ก็ทรงก่อตั้งขึ้นนะครับ คำสอนของนักกฎหมายฝ่ายบ้านเมืองจึงได้รับ อิทธิพลถ่ายทอดมานะครับ จากอดีตจนถึงจนถึงปัจจุบันนะครับ พระองค์ก็ทรงกล่าวว่ากฎหมายคือคำสั่งทั้งหลายของผู้ปกครอง เพื่อว่าราชการแผ่นดินกับราษฎรทั้งหลายนะครับ เมื่อไม่ทำเมื่อไม่ทำตามแล้วเนี่ยก็ต้องได้รับโทษนะครับ จากนั้นก็มี นักนิติศาสตร์นะครับของประเทศไทยก็ได้ สืบ การอธิบายความหมายนะครับมาอย่างต่อเนื่องนะครับเช่นอธิบายว่ากฎหมายเป็นคำสั่งข้อห้ามซึ่งมนุษย์ทุกคนต้องเคารพนะครับหรือกฎหมายคือข้อบังคับของรัฐนะครับกำหนดพฤติกรรมของมนุษย์นะครับถ้าฝ่าฝืนก็จะได้รับผลร้ายหรือถูกลงโทษนะ ถ้ามองในแง่กฎหมายนะครับโดยเฉพาะเรื่องความหมายของผู้ทรงคุณวุฒิข้างต้นนะครับก็สามารถสรุป ความหมายของกฎหมายได้ว่ากฎหมายคือคำสั่ง นะครับหรือข้อบังคับของรัฐาธิปัตย์ซึ่งบัญญัติขึ้นเพื่อกำหนดพฤติกรรมของมนุษย์นะครับ ที่มีลักษณะใช้ได้ทั่วไปและบังคับใช้ถ้าผู้ใดฝ่าฝืนนะครับก็จะต้องได้รับโทษ อันนี้ก็เป็นความหมายโดยทั่วไปนะครับทีนี้ถ้าเรามาดูกฎหมายเนี่ยนะครับ ลงรายละเอียดลงไปอีกนะครับเช่นกฎหมายต้องเป็นคำสั่งหรือข้อบังคับที่ใช้ได้โดยทั่วไปมันคืออะไร นะครับหมายความว่ากฎหมายเมื่อประกาศแล้วนะครับก็มีผลบังคับใช้โดยทั่วไป นะครับแต่ไม่ระบุ เฉพาะเจาะจงว่าเป็นประโยชน์สำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับหรือกำหนดให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งนั้น มีอำนาจสูงสุดนะครับแต่กฎหมายเนี่ยก็จะออกมาเพื่อบังคับใช้นะครับก็มีข้อบังคับ นะครับที่ ใน ประเทศเรานะครับเช่นมีพระราชบัญญัติออกมา นานแล้วนะครับต่างๆนะครับก็เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายนะครับ กฎหมายต้องเป็นคำสั่งหรือข้อบังคับที่ใช้ได้เสมอไปกฎหมายเป็นคำสั่ง ข้อบังคับที่ใช้ได้เสมอไปหมายความว่ากฎหมายเมื่อประกาศมีผลบังคับบังคับใช้แล้วก็ใช้ได้จะตลอดไปจนกว่าจะถูกยกเลิกอย่างนี้นะครับหรือกฎหมายต้องมีสภาพบังคับนะครับกฎหมายเมื่อประกาศใช้แล้วถ้าผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามก็ถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมายผู้นั้นก็ต้องถูกลงโทษนะครับคือการบังคับนะครับ ต่อมานะครับเพื่อ ให้เห็นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายนะครับ ก็พูดถึงเรื่องลักษณะของกฎหมาย นะครับจากการนิยามกฎหมายดังกล่าวนะครับ จะเห็นว่ากฎหมายจะต้อง กฎหมายจะต้องประกอบด้วยลักษณะต่างๆดังนี้นะครับกฎหมายต้องเป็นคำสั่งของรัฐาธิปัตย์ นะครับ รัฐาธิปัตย์ก็คือคำที่มาจาก รัฐนั่นแหละครับหมายความว่า องค์การทางสังคมที่ตั้งขึ้นอย่างถาวรซึ่งประกอบด้วยพลเมืองประกอบด้วยอาณาจักรต่างๆมีอำนาจอธิปไตยอธิปไตยในการปกครองนะครับมีดินแดนที่ชัดเจนแน่นอนนะครับมีพลเมืองรวมตัวกันอยู่นะครับในรัฐาธิปัตย์นั้นนะครับแล้วก็มีรัฐบาล เนาะแล้วก็มีอำนาจอธิปไตย นะครับ ต่อมาเรื่องความสำคัญและประโยชน์ของการรู้กฎหมายโอ้นี่อันนี้ชัดเจนนะครับโดยเฉพาะนักวางแผน หรือนักวิเคราะห์โครงการที่เราเรียนในรายวิชานี้อยู่นะครับเพราะมันไปเกี่ยวเกี่ยวข้อง นะครับเอ๊ะถ้าเราจะ จัดซื้อจัดจ้างเนี่ยมันต้องต้องใช้กฎหมายแบบไหนอะไรพวกนี้นะครับให้มันสอดคล้อง กับกฎหมายไม่ขัดต่อกฎหมายเราจะได้ทำงานอย่างถูกต้องแล้วก็สบายใจว่างั้นเถอะนะครับงั้นมาดูเรื่องความสำคัญและประโยชน์ของการรู้กฎหมายนะครับเนื่องจากว่ากฎหมายนี่ก็เป็นเครื่องมือนะครับในการรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับทำให้มนุษย์อยู่ด้วยกันอย่างปกติสุข นะครับตั้งแต่เกิดจนตายก็ว่าได้นะครับตั้งแต่เกิดจนตายนะครับ กฎหมายก็เท่ากับการมีกติกาเนาะนะครับมีกติกาจะได้อยู่ด้วยกันนะครับว่าเอ๊ะควรจะทำสิ่งไหนไม่ควรทำสิ่งไหน อันนี้เป็นประโยชน์ของกฎหมายนะครับทำให้คน อยู่ร่วมร่วมกันได้อย่างปกติสุขนะครับ ถ้าประโยชน์ของการรู้กฎหมายเนาะนะครับก็อาจจะสรุปได้ว่า ประโยชน์อันเกิดจากการรู้สิทธิหน้าที่เราจะได้รู้สิทธิ์ รู้หน้าที่ของเราว่าทำอะไร นะครับเมื่อไปอยู่ด้วยกันในสังคมมันก็ทำให้สังคมนั้นมีกฎกติกาอยู่ด้วยกันอย่างปกติสุขนะครับ กฎหมายก็ทำให้เราระวังตัวเนาะนะครับไม่ไปทำผิด นะครับไม่ไปกระทำผิดต่อกฎหมาย นะครับเพราะว่าถ้าทำแล้วก็ต้องถูกลงโทษอะไรพวกนี้นะครับอันนี้เมื่อเรารู้กฎหมายแล้วเราก็ไม่ไป ทำผิดนะครับเราไม่ไป ขัดแย้งทำอะไรที่มันขัดต่อกฎหมายนะครับ โดยเฉพาะในทางวิชาชีพนะครับมันก็เกี่ยวข้อง กฎหมายบางทีให้เราถ้าเราจะทำการค้าเราก็ไปจดทะเบียนการค้าให้มันถูกต้องนะครับเราต้องเสียภาษีนะครับถ้าเป็นทางการเมืองหน้าที่เราก็ต้องใช้ตามสิทธิ์และหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดไว้อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเรารู้ มันก็จะเป็นประโยชน์กับเรา นะครับ ทีนี้การจัดทำและศักดิ์ของกฎหมายลายลักษณ์อักษรคือกฎหมายเขาจะมีลำดับศักดิ์เขาเนาะนะครับมีรัฐธรรมนูญนะครับมีพระราชบัญญัติมีพระราชกฤษฎีกามีพระราชกำหนดอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะเป็นลำดับศักดิ์ไล่ลงมาพวกเราก็ความรู้เบื้องต้นเราก็ เรื่องข้อกฎหมายนะครับเราก็ควรรับรู้ไว้นะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ใช้ระบบกฎหมายแบบลายลักษณ์อักษรนะครับเป็นแบบลายลักษณ์อักษร คือรัฐธรรมนูญเห็นไหมครับที่กำหนดไว้นะครับก็จะหลังจากนั้นก็มา ใช้เป็นกฎหมายลูกต่างๆนะครับนะ กฎหมายถ้ามาดูการจัดทำกฎหมายและลายลักษณ์อักษรกรณีปกติเนาะนะครับนักวิชาการก็อธิบายให้เราเห็นนะครับว่าแบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆนะครับ แบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆเนาะนะครับอาจารย์เฟดไปด้วยนะครับ สามประเภทใหญ่ๆประกอบด้วยกฎหมายลายลักษณ์อักษรที่ออกมาโดยนิติบัญญัติฝ่ายนิติบัญญัตินะครับเช่นรัฐธรรมนูญพระราชบัญญัติ ประมวลกฎหมายนะครับกฎกฎมนเทียนบาน พวกนี้นะครับหรือกฎหมายที่ออกมาโดยฝ่ายบริหารนะครับก็มี พระราชกำหนดพระราชกฤษฎีกานะครับ กฎกระทรวงนะครับประกาศกระทรวงนะครับกฎหมายที่ออกโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีทั้งอบจมีทั้งอบตเนาะนะครับก็ออกเป็นข้อบัญญัติของจังหวัดอันนี้เป็นระดับของอบจ เทศบัญญัติก็เป็นเทศบาลข้อบัญญัติตำบลก็เป็นของตำบล นะอ่านี่นี่การปกครองพิเศษที่เรารู้กันนะครับข้อบัญญัติของกรุงเทพมหานครนะครับข้อบัญญัติของเมืองพัทยาพวกนี้นะครับนี่ก็ออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ นะก็นักศึกษาก็ไปอ่านเพิ่มเติมนะครับกฎหมายลายลักษณ์อักษรที่ออกโดยฝ่ายนิติบัญญัติก็คือรัฐธรรมนูญนะครับก็จะมีทั้งสภา นะครับอยู่ในสภาเรานะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านประธานสภาพวกนี้นะครับก็ออก กฎหมายร่างออกมาเป็น กฎหมายภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับนะครับเป็นกฎหมายมหาชนเป็นสารบัญญัติที่สูงสุด นะครับใช้ในการปกครองประเทศนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับส่วนพระราชบัญญัติก็จัดทำการจัดทำพระราชบัญญัติประกอบประกอบรัฐธรรมนูญนะครับ ก็เป็นไปตามขั้นตอนที่ อาณาจักรไทยของเรานี่ได้บัญญัติไว้นะครับผู้เสนอร่างพระราชบัญญัติ นะครับต้องมีผู้เสนอร่างพระราชบัญญัตินะครับก็ประกอบด้วยคณะรัฐมนตรีนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรศาลรัฐธรรมนูญ นะครับก็จะเสนอร่างพระราชบัญญัติผู้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติก็คือรัฐสภา นะครับเป็นผู้พิจารณาร่างพระราชบัญญัตินะครับ กฎหมายลายลักษณ์อักษรที่ออกโดยฝ่ายบริหารนะครับก็มีขั้นตอนดังนี้นะครับเช่นออกพระราชกำหนดพระราชกำหนดเนี่ยคือกฎหมายที่พระมหากษัตริย์ทรงตราขึ้นนะครับทำตามคำแนะนำของ คณะรัฐมนตรีนะครับการออกพระราชกำหนดเนี่ยต้องมีเงื่อนไข นะครับในการออกไว้ตามไว้ตามรัฐธรรมนูญไว้ไว้ในรัฐธรรมนูญ นะครับนะก็มีตัวอย่าง นะครับ แล้วก็มีพระราชกฤษฎีกานะครับ พระราชกฤษฎีกาเนี่ยก็คือกฎหมายที่พระมหากษัตริย์ทรงตราขึ้นเหมือนกันโดยคำแนะนำของ คณะรัฐมนตรีนะครับก็จะมีรายละเอียดขั้นตอนนะครับผู้เสนอร่าง พระราชกฤษฎีกาก็ได้แก่รัฐมนตรีที่รับผิดชอบนะครับเกี่ยวกับราช ราชกฤษฎีกานั้นนะครับผู้พิจารณาคือคณะรัฐมนตรีส่วนผู้ตราผู้ประทับตราคือพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็การประกาศใช้ก็บังคับใช้เป็นกฎหมายได้นะครับ ต่อมานะครับกฎกระทรวงนะครับในประเทศเราก็มีหลายกระทรวงเนาะกฎกระทรวงคือกฎที่รัฐมนตรีนะครับที่เป็นผู้บริหารสูงสุดในกระทรวงนั้นหรือรักษาการนะครับก็เป็นผู้เสนอร่างนะครับเสนอร่างให้กับรัฐมนตรีผู้รักษาการ ผู้ผู้เสนอร่างคือรัฐมนตรีผู้รักษาการนะครับหรือรัฐมนตรีตามพระราชบัญญัตินั้นนะครับ ส่วนผู้พิจารณาร่างกฎหมายคือคณะรัฐมนตรีผู้ตราก็เป็นรัฐมนตรีผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติหรือพระราชกำหนดนั้นนะครับก็บังคับ บัญญัติให้ออกกฎกระทรวงนั้นๆประกาศใช้นะครับก็เมื่อ ทำเสร็จตามขั้นตอนก็ประกาศใช้ ถ้าในระดับท้องถิ่นนะครับก็จะมีข้อบัญญัติจังหวัดเนี่ยตอนนี้เป็นอบจนะครับกฎหมายที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราขึ้นเพื่อใช้เพื่อบังคับใช้ในเขต นะครับของของจังหวัดนั้นๆนะครับซึ่งผู้เสนอร่างข้อบัญญัติ ของจังหวัดได้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดครับสมาชิกสภาจังหวัดนะครับ แล้วก็ผู้พิจารณาก็ได้แก่สภาจังหวัดผู้ตราก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็ออกประกาศใช้นะครับ เทศบัญญัตินี่ก็เป็นกฎหมายนะครับที่เทศบาลตราขึ้นบังคับใช้ในเขตเทศบาลนะครับผู้ร่าง เทศบัญญัติคือคณะเทศมนตรีนะครับผู้พิจารณาคือสภาเทศบาล นะครับสภาเทศบาล จากนั้นผู้อนุมัติก็คือผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับก็จะมีรายละเอียดนะครับ ถ้าผู้ว่าราชการจังหวัดเห็นชอบก็ให้ลงชื่ออนุมัติภายในสามสิบวันนะครับตั้งแต่วันที่รับร่างเทศบัญญัตินะครับจากประธานสภาถ้าผู้ว่าไม่เห็นด้วยกับร่างก็ต้องส่งคืนและพิจารณาใหม่ นะครับภายในสามสิบวันนะครับนับนับตั้งแต่วันที่รับร่างเทศบัญญัตินั้น นะครับ ต่อมาเป็นข้อบัญญัติตำบลก็คือก็คือกฎหมายซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลนะฮะ นะครับออกใช้ในเขตตำบลของตนเองนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับผู้เสนอก็เป็น คณะกรรมการบริหารนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ผู้พิจารณาก็ได้แก่สภาองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นๆนะครับ ผู้เห็นชอบได้แก่ท่านนายอำเภอ นะครับ นะครับข้อบัญญัติกรุงเทพผู้เสนอร่างคือผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับผู้พิจารณาก็สภากรุงเทพมหานครผู้ตราก็คือผู้ว่าราชการ จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับเป็นผู้ตรานะครับประกาศใช้เมื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษามันต้องไปขึ้นไปในการประกาศเป็นราชกิจจานุเบกษานะครับ ข้อบัญญัติเมืองพัทยาก็เช่นเดียวกันครับนะครับกฎหมายที่เมืองพัทยาตราขึ้นนะครับเพื่อบังคับใช้ในเขตปกครองของตนเอง นะครับผู้เสนอร่างข้อบัญญัติคือปลัดเมืองพัทยานะครับสมาชิกสภา นะครับผู้พิจารณาคือสภาเมืองพัทยาผู้ตราได้แก่นายกนะครับเมืองพัทยาผู้อนุมัติได้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะครับที่ พัทยาก็อยู่ในชลบุรีเนาะนะครับ อันนั้นก็เป็นรายละเอียดนะครับความรู้เบื้องต้นนะครับที่การออกกฎหมายตั้งแต่ระดับประเทศนะครับมาระดับจังหวัดไปจนถึงระดับท้องถิ่น นะครับ อันนี้สำคัญต่อมาเป็นพระราชบัญญัติการจัดจ้างและการบริหารพัสดุ เราก็จะออกเห็นไหมครับออกมาเป็นพระราชบัญญัตินั้นทุกหน่วยงานที่อยู่ในประเทศไทยเรา นะครับสังกัดหน่วยงานภาครัฐนี่ก็ต้องยึดระเบียบนะครับพรบว่าด้วย การจัดจ้างการจัดซื้อพวกนี้นะครับ การบริหารพัสดุภาครัฐ ซึ่งเมื่อปีหกสิบนะครับอันนี้ก็มีตัวอย่างของปีหกสิบนะครับเรียกว่าพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐปีสองห้าหกศูนย์นะครับพรบนี้ก็จะสำคัญถ้าเราทำงาน วางแผนให้กับ ท้องถิ่นหรือให้กับจังหวัดหรือให้กับหน่วยงานเราก็ต้องยึดตาม พรบนี้โดยเฉพาะเกี่ยวกับการจัดซื้อพัสดุอย่างเงี้ยครับครุภัณฑ์หรือการใช้บริหารจัดการในหมวดเงินหมวดค่าตอบแทนหมวดค่าใช้สอยพวกนี้ครับก็ต้องยึด ตามพรบนี้นะครับ นะครับ พัสดุหมายถึงอะไรพรบนี้การจัดซื้อ จัดจ้างหมายถึงอะไรการจัดซื้อจัดจ้างหมายความว่าการดำเนินการเพื่อให้ได้มาซึ่งพัสดุ นะครับโดยการซื้อจ้างหรือเช่าพวกนี้นะครับ ในในพรบนี้และพัสดุล่ะมันคืออะไรนะครับพวกเราก็ต้องรู้นะครับในฐานะเป็นนักศึกษาเกี่ยวกับการวางแผนเนาะการเขียนโครงการที่ได้สอนไปนะครับการวิเคราะห์พัสดุหมายความว่าสินค้างานบริการงานก่อสร้าง งานจ้างที่ปรึกษาและงานจ้างออกแบบนะครับหรือควบคุมงานก่อสร้าง นะครับสินค้าก็หมายความว่าพัสดุครุภัณฑ์ที่ดินสิ่งปลูกสร้างทรัพย์สินอื่นใดนะครับรวมถึงรวมถึงงานบริการ ก็ให้อยู่ในสินค้านี้ด้วยนะครับอยู่ในความหมายของสินค้าด้วย งานบริการหมายความว่าการจ้างบริการการจ้างเหมาบริการการจ้างทำ นะครับ การจ้างลูกจ้างของหน่วยงานภาครัฐพวกนี้งานบริการในนิยามในพรบนี้นะครับงานก่อสร้างหมายความว่าการก่อสร้างอาคารสร้างสาธารณูปโภคสิ่งปลูกสร้างอื่นๆหรือการซ่อมซ่อมแซมต่อเติมปรับปรุงหรือถอนพวกนี้นะครับก็เป็นงานก่อสร้าง อาคารเรียนหมายความว่าสิ่งปลูกสร้างถาวรนะครับ อาคารไม่ใช่อาคารเรียนนะครับอาคารในพรบนี้หมายความว่าสิ่งปลูกสร้างถาวรที่บุคคลอาจเข้าอยู่หรือใช้สอยได้ นะครับสาธารณูปโภคก็หมายถึงงานเกี่ยวกับประปาไฟฟ้านะครับการสื่อสารการ โทรคมนาคมการระบายน้ำ การจ้างที่ปรึกษาหมายความว่า งานจ้างบริการจากบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลเพื่อเป็นผู้ให้คำปรึกษาหรือแนะนำแก่หน่วยงาน นะครับก็ถูกกำหนดไว้ในพรบนะครับงานจ้างออกแบบควบคุมงานก่อสร้างนะครับคืองานจ้างบริการจากบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลนะครับ การบริหารพัสดุหมายความว่าการเก็บการบันทึกการเบิกจ่ายการยืมการตรวจสอบนะครับราคากลางหมายความว่าราคาที่ใช้เป็นฐานเปรียบเทียบราคาที่ผู้ยื่นข้อเสนอ นะครับเวลาหน่วยงานภายนอกจะสมมติหน่วยงานภาครัฐจะ ทำการก่อสร้างนะครับก็จะมีราคากลางในการจัดจัดสร้างการจัดซื้อครุภัณฑ์พวกนี้นะครับเพื่อเทียบกัน นะครับ นะครับ เงินงบประมาณหมายถึงเงินงบประมาณตามกฎหมายนะครับว่าด้วย งบประมาณรายจ่ายนะครับงบประมาณ การเกี่ยวข้องกับการโอนงบประมาณพวกนี้นะครับก็อยู่ในพรบนี้ซึ่งนักวางแผนก็ต้อง ต้องรู้ความหมายนะครับหน่วยงานของรัฐหมายความว่าส่วนราชการ นะครับทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น นะครับในประเทศเราก็จะมีหน่วยงาน หลักๆอยู่นี่ครับส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่น ส่วนกลางก็เป็นหน่วยงานต่างๆนะครับบางที ส่วนภูมิภาค นะครับ อย่างส่วนภูมิภาคเราก็จะเป็นเหมือนจังหวัดนะครับหน่วยงานฟังก์ชันที่อยู่ในจังหวัดศรีสะเกษเราเนี่ย นะครับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานพัฒนาชุมชนแบบนี้นะครับอันนี้เป็นส่วนภูมิภาคก็เป็นระดับสำนักงานถ้าเป็นระระดับส่วนกลางก็เป็น กรมต่างๆกระทรวงต่างๆก็จะอยู่ที่ส่วนกลางนะครับส่วนท้องถิ่นก็จะไปอบจแล้วก็อบตนะครับ เจ้าหน้าที่หมายความว่าผู้มีหน้าที่เกี่ยวกับการจัดจ้างหรือการบริหารพัสดุนะครับ อันนี้ก็เป็น รายละเอียดต่างๆมีหลายมาตราที่เกี่ยวข้องนะครับที่นักศึกษาที่เรียนวิชาการวางแผนเนี่ยจำเป็นต้องต้องมีความรู้เบื้องต้น นะครับอย่างน้อยให้มีความรู้ในหมวดบริหารจัดการการเงินและพัสดุนะครับที่เกี่ยวข้องกับโครงการเกี่ยวข้องกับการวางแผนนะครับหมวดค่าตอบแทนหมวดค่าใช้สอยอะไรพวกนี้นะครับที่มันเกี่ยวข้องนะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับระเบียบข้อบังคับต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อและจัดจ้างมาตราเจ็ดพระราชบัญญัตินี้มิให้ใช้บังคับได้แก่การจัดซื้อจัดจ้างของรัฐวิสาหกิจที่เกี่ยวข้องกับพาณิชย์โดยตรงการจัดซื้อจัดจ้างยุทโธปกรณ์และการบริการเกี่ยวกับความมั่นคงของชาติพวกนี้ มิได้บังคับใช้นะครับ มันก็จะมีมาตราต่างๆนะเช่นมาตราแปดการจัดซื้อจัดจ้างการบริหารพัสดุของหน่วยงานต้องก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่หน่วยงานนะครับต้องสอดคล้องกับหลักการดังนี้เขาก็วางหลักการไว้เลยนะครับคุ้มค่าโปร่งใสมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลตรวจสอบได้อย่างนี้นะครับหรือมาตราเก้าเนี่ยเขาก็กำหนดคุณลักษณะของเฉพาะของพัสดุที่จะทำการจัดซื้อจัดจ้างให้หน่วยงานรัฐคำนึงถึงคุณภาพเทคนิควัตถุประสงค์ของการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุนั้นห้ามมิให้กำหนดคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุ ใกล้เคียงกับยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งอะไรพวกนี้นะครับเขาก็กำหนดไว้ นะครับ มาตราสิบเอ็ดให้หน่วยงานของรัฐจัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปีเห็นไหมครับเนี่ย นี่ตรงกับเราเลยนะครับและประกาศเผยแพร่ในระบบเครือข่าย นะครับ หรือ มาตราสิบสองหน่วยงานของรัฐต้องจัดให้มีการบันทึกผลการรายงานนะครับการผลการพิจารณา ในการจัดซื้อจัดจ้างอะไรพวกนี้นะครับ ในการจัดซื้อจัดจ้างมาตราสิบสามผู้มีหน้าที่ดำเนินการต้องไม่เป็นผู้มีส่วนได้เสียเห็นไหมครับเขาก็จะเขียนบอกไว้ นะครับข้อสิบสี่เพื่อให้การจัดซื้อจัดจ้างเป็นไปโดยเรียบร้อยและไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อหน่วยงานของรัฐในกรณีที่รัฐทำการซื้อจ้างเป็น ทำการซื้อจ้างนะครับ หากมีผิดเล็กน้อยหรือไม่มีผลต่อการจัดจ้างก็จัดซื้อ ได้นะไม่ใช่ไม่ใช่การจัดซื้อจัดจ้างนั้นย่อมไม่เสียไปนะครับ มาตราสิบห้าผู้มีอำนาจ อนุมัติสั่งซื้อสั่งจ้างพัสดุนะครับโดยวิธีใดตามพรบนี้จะเป็นผู้ดำรงตำแหน่งใด และนายวงเงินเท่าใดให้เป็นไปตามระเบียบรัฐมนตรีกำหนด อย่างนี้ครับ แล้วก็การมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการประกอบการป้องกันทุจริต นะครับการจัดซื้อจัดจ้างนะครับมาตราห้าสิบสี่บทบัญญัติในบทนี้ให้ใช้บังคับกับการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุนะครับเขาจะเขียนเขียนไว้นะครับเอาละนะครับนักศึกษาก็อ่านตามที่ เพิ่มเติมนะครับแต่โดยแก่นของ ของเนื้อหาในส่วนนี้นะครับก็คือ ถ้าเราเป็นนักวางแผนนัก นโยบายนักวิเคราะห์เนี่ยเนาะก็คงย้ำนะฮะอาจารย์คงย้ำนะครับว่าเราจะต้องรู้นะครับอย่างน้อยมีความรู้เบื้องต้นในมาตราต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานเรานะครับในการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ นะครับ เดี๋ยวดูต่อไปนะครับ นี้มีถึงมาตราหกสิบเอ็ดมาตราหกสิบสองนะครับ เยอะนะครับการจ้างงานออกแบบการควบคุมงานก่อสร้างนะครับนะครับประกาศมีประกาศเชิญชวนคัดเลือกวิธีเจาะจงวิธีประกวดแบบพวกนี้นะครับ นะครับ ซึ่งเหล่านี้นะฮะล้วนเกี่ยวข้องกับ การวางแผนนะครับการทำสัญญานะครับเราจะทำสัญญาเนี่ยทำยังไงนะครับทางพรบเนี่ยเขาเขียนไว้ให้เราเรียบร้อย นะครับเพื่อที่จะให้มันเป็นไปตามข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง นะครับจะได้ไม่ขัดกับระเบียบนะครับมันจะได้ไม่เป็นปัญหาในการวางแผน นะครับการบริหารสัญญาการตรวจรับพัสดุ นะครับว่าจะตรวจรับ ยังไง นะครับในการทำตามสัญญาหรือข้อตกลงให้ผู้มีอำนาจแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจรับ พัสดุเพื่อรับผิดชอบ การบริหารสัญญาและข้อตกลงในการตรวจรับพัสดุ นะครับนี่ก็ต้องมีคณะกรรมการตรวจรับ นะครับถ้า ถ้าเรามาทำงานในหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับกับการจัดซื้อจัดจ้างเราก็ต้องได้รู้เกี่ยวกับ รายละเอียดนะครับศึกษากฎหมายเบื้องต้น นะครับในในครั้งนี้นะครับ ก็โดยสรุปในบทนี้นะครับนักวางแผนนักวิเคราะห์และบริหารโครงการ มีความจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ต้องรู้จักกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินโครงการ นะครับดังที่เราได้เรียนรู้เนาะนะครับที่ก่อนหน้านั้นนะครับในบทที่ผ่านมาเนี่ยเราเขียนโครงการเนี่ยเราจะพบว่าโครงการมันต้องถูกขับเคลื่อนด้วยงบประมาณ ตัวงบประมาณตอนท้ายโครงการนะ ซึ่งระบบงบประมาณก็มีการแยกหมวดการใช้ไว้อย่างที่อาจารย์ได้ สอนไปในบทที่เจ็ดนะครับบทที่เจ็ดที่ผ่านที่ผ่านมานะครับต้องมีค่าตอบแทนหมวดดำเนินงานหมวดใช้สอยหมวดวัสดุอุปกรณ์พวกนี้ล้วนเกี่ยวข้องนะครับซึ่งนักวางแผนเราต้องอ้างอิงข้อกฎหมายนะครับประมวลกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งตอนนี้ประเทศไทยเราก็มียึดประมวลกฎหมายเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างนะครับปีพศสองห้าหกศูนย์นะครับที่ได้นำเสนอในบทนี้ นะครับก็เป็น ราว ยี่สิบห้า สามสิบนาทีนะครับนะครับในการ บรรยายในบทที่สิบนะครับก็ขอให้นักศึกษาได้ ศึกษาเพิ่มเติมนะครับแล้วเตรียมตอบคำถามท้ายบทครับกฎหมายว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างปี หกสิบ มีความสำคัญต่อการวางแผนยังไงนะครับมีความสำคัญต่อการวิเคราะห์และการบริหารโครงการยังไงนะครับ แล้วก็ลองเขียนโครงการที่แสดงให้เห็นถึงหมวดบริหารจัดการให้ชัดเจนหนึ่งโครงการหมวดเงินนะครับมีตัวอย่างนะครับแล้วก็สรุปความรู้เกี่ยวกับการบริหารสัญญาการตรวจรับพัสดุ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับในบทนี้เดี๋ยวติดตามในบทต่อไปครับ